สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณครูนักเรียนที่อยู่ปลายทางทุกคนนะคะวันนี้คุณครูมีเกมให้เล่นนะคะอยากเล่นไหม คุณครูให้แบ่งเป็น2กลุ่มกลุ่มที่1อยู่ทางด้านขวามือกลุ่มที่2อยู่ทางด้านซ้ายมือของคุณครูนักเรียนปลายทางก็อาจจะแบ่งเป็นกลุ่มตามความเหมาะสมนะคะ ให้นักเรียนเอาปากกามาเขียนคำบนกระดานเขียนอะไรทราบไหม ไม่ทราบไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะไปดูพร้อมๆกันเลยคุณครูให้นักเรียนไป จับคู่คำต่อไปนี้ให้เป็นคำใหม่ จับคู่คำต่อไปนี้ให้เป็นคำใหม่ นักเรียนที่อยู่ปลายทางใช้ปากกา ถ้ามีปากกาเขียนกระดาน แต่ถ้าไม่มี นักเรียนโรงเรียนไหนใช้ชอล์กก็ใช้ชอล์กเขียนได้นะ กลุ่มที่1กลุ่มที่2มารับปากกาไป คุณครูเดี๋ยวก่อน ไม่ได้ให้มาเป็นกลุ่มให้มาเป็นอะไร ให้มาทีละคนใครคิดได้ก็ออกมา เดี๋ยวก่อนฟังกติกาคุณครูจะกำหนดเวลาให้เวลากี่นาทีดี2 นาทีไหวไหม คนที่นั่งอยู่ถามว่าต้องเขียนไหมเขียนด้วยช่วยกันคิดช่วยกันเขียนลงในสมุดด้วยนะคะอ้าวกลุ่มที่1ออกมาค่ะจะส่งใครออกมาเขียน กลุ่มที่2ดูคำก่อนครูให้จับคู่ คำที่ครูมีที่กำหนดให้คำที่ครูกำหนดให้มีคำว่าอะไรบ้าง อย่าทำให้คุณครูพูดผิดอีก หัวร้ายที่เรียนหมอช่างดินดีขาโรงหน้าน้ำนุ่งชาวเขียนใจนักแม่เครื่องร้องห่มไฟมือบินฟันนามีทั้งหมดกี่คำดู มากไหมมากเอาไปจับเวลา กลุ่มที่1อยู่ทางด้านซ้ายมือของนักเรียนแต่ขวามือของคุณครูนะคะ เห็นคำไหมคะเห็นคำไหม คุณครูบังซะแล้วมองเอาเอง อ้าวเห็นแล้วเห็นแล้วดูเลยดูเลยงั้นดู นักเรียนที่อยู่ปลายทางดูเลยนะคะนักเรียนเขียนให้ได้มากที่สุด ให้เป็นคำใหม่คำว่าคำนักเรียนทำความเข้าใจคำว่าคำก่อน คำจะต้องมีความหมายไหม มี นักเรียนเอาคำไหนมาจับคู่คำไหนแล้วเป็นคำใหม่ที่มีความหมายเดียวนะ ต้องมีความหมายเดียวนะคะ เป็นคำใหม่คำว่าคำเนี่ยต้องมีความหมาย อ้าวใครคิดได้ออกมา เปลี่ยนก็ได้เปลี่ยนก็ได้ เหลือเวลาครึ่งนาที กลุ่มที่หนึ่งเขียนคำเดียวก็พอแล้วนะ ลบคำนี้ออก คำนี้ หมดเวลาหมดเวลาค่ะหมดเวลา มาช่วยกันตรวจดูก่อนกลับที่เดิมค่ะ กลับที่เดิมภายในเวลา2 นาทีนักเรียนปลายทางนักเรียนที่อยู่ที่นี่มาดูของกลุ่มที่1ก่อนกลุ่มที่1นักเรียน ช่วยกันดูช่วยกันอ่านช่วยกันตรวจดูก่อน กลุ่มที่1ได้คำว่าอะไรบ้าง อ้าวดูหัวหมอได้ไหม เอาหัวกับหมอมาจับคู่กัน เราเรียก หัวกับหมอมาจับคู่กันแบบนี้ว่ามาผสมกันใช่ไหมคะเอาหัวกับหมอมาผสมกันเกิดเป็นคำใหม่เพิ่มขึ้นจากหัวกับหมอนี่มีกี่คำแล้วสองคำเอามาผสมกันหรือว่าจับที่นักเรียนจับคู่กันไว้นั้น เกิดเป็นคำอีกคำหนึ่งเพิ่มมาอีกเป็นสามคำใช่ไหมคะอ้าวหัวกับหมอเป็นหัวหมอนักเรียนรู้จักหัวหมอไหม คนหัวหมอเป็นไง ฉลาดแกมโกง เป็นลักษณะของอะไรคะ เอาไปใช้เวลาเราไปใช้ในการสื่อสารเป็นลักษณะเหมือนกันอะไรเลย สำนวนใช่ไหมคะ ลักษณะคำที่นำ จับคู่กันหรือประสมกันแบบนี้เราเรียกว่าคำผสมเกิดเป็นคำใหม่หัวหมอนะคะถูกไหมกลุ่มนี้ถูกไหม หัวหมอเป็นคำใหม่ที่มีความหมายหนึ่งไหม มีนะคะ ถูกต้องแล้วคำที่สองคำว่าอะไรดูของกลุ่มที่หนึ่งที่ดินจับคำว่าที่กับคำว่าดินมา ผสมกันเราเรียกคำว่าที่กับคำว่าดินเอามาผสมกันแล้วเกิดเป็นคำใหม่ที่ดินเนี่ย คำว่าที่นั่นเรียนรู้จักไหม รู้จักรู้ความหมายไหมคะ ตำแหน่งใช่ไหมคะตำแหน่งดินล่ะดินตำแหน่งที่อยู่ดิน คืออะไรโอ้นี่บอกพื้นใหญ่เลย รู้จักไหม รู้จักที่กับดินมาผสมกันเกิดเป็นคำใหม่คำว่าที่ดิน ใช่ไหม ใช่เรียกคำนี้ว่าคำผสมถูกต้องนะคะโรงกับเรียนจับโรง เอามาผสมกับคำว่าเรียนเกิดเป็นคำใหม่โรงเรียนก็เป็นสถานที่แห่งหนึ่งใช่ไหมคะเป็นคำใหม่มีความหมายใหม่ถูกไหม ถูกช่างกับเครื่อง ช่างกับผู้ชำนาญ อย่างใดอย่างหนึ่งถ้าเป็นช่างเครื่องก็คือชำนาญในเรื่องของ เครื่องอะไรล่ะ ยนต์ได้ไหมเอายนต์มาต่ออีกเป็นเครื่องยนต์ก็ได้นะคะแต่นี่มีสองคำรวมเป็นคำใหม่อีกหนึ่งคำมีความหมายใหม่ใช่ไหมคะ นักกับบินเอามารวมกันเป็นนักบินผู้ อะไรคะ ผู้ขับเครื่องบิน เป็นคำใหม่ชาวกับนา เป็นชาวนาความหมายใหม่หนึ่งคำแม่ แม่อาจจะหมายถึงแม่ของเราก็ได้ใช่ไหมคะ ผู้ให้กำเนิดอะไร บุตร กับน้ำ รวมกันเป็น แม่น้ำ ได้นะคะ แม่เหมือนกันไปรวมกับคำว่าขาเป็นแม่ขาใจกับดีเอามารวมกันเกิดเป็นคำใหม่ก็คือใจ ใจดีก็ได้นะคะน้ำกับ ใจกลายเป็น น้ำใจ เครื่อง หนึ่งคำ นุ่งอีกหนึ่งคำกับห่มอีกหนึ่งคำเอามาผสมกันกี่คำเนี่ย สามคำเกิดเป็นคำใหม่ อีกหนึ่งคำเราเรียกคำนี้ว่าคำผสม ถูกไหม ถูกนักกับร้อง เอาคำว่านักกับคำว่าร้องมาผสมกัน เป็นนักร้องเป็นคำใหม่มีความหมายใหม่นักร้องรู้จักไหมคะ รู้จัก หัวกับหน้า หัวก็คือศีรษะของเราใช่ไหมคะ หน้า ก็ใบหน้าอวัยวะทั้งสองอย่างเลยจับมาผสมกันเกิดเป็นคำใหม่ไม่ได้หมายถึงอวัยวะอีกต่อไปแล้ว ความหมายเปลี่ยนไปเลยกลายเป็น หัวหน้าเป็นผู้นำใช่ไหมคะ เกิดเป็นคำใหม่ความหมายใหม่ไหมใหม่ อ้าวหมอกับฟัน กลายเป็น หมอฟันความหมายยังทำไมอยู่ คล้ายๆกับคำ เดิมอยู่ไหมยังคงเข้าความหมายเดิมอยู่ไหม หมอก็ยังเป็นอะไรอยู่ ก็เป็นคุณหมอเป็นนายแพทย์ถ้าพูดภาษา คำสุภาพก็ใช้คำว่า แพทย์ใช่ไหมคะแพทย์อาจจะเป็นหญิงหรือชายก็ได้ถ้าชายก็เรียกว่านายแพทย์นะคะ หมอกับฟันก็คืออะไรคะหมอที่รักษาอะไร ฟัน เกิดเป็นคำใหม่ความหมายใหม่แต่ก็ยังคงเขาความหมายเดิมอยู่ฟันก็หมายถึงอะไร ฟัน เป็นลักษณะของอะไรคะ คำใหม่ที่ยังคงเขาความหมายของคำ เดิมอยู่ เราเรียกคำนี้ว่าคำผสม ได้กี่คำนับสิ14 คำ14 คะแนนดูของกลุ่มที่สองบ้างเหมือนกันไหม เหมือนหรือไม่เหมือน มีคำว่าอะไรไม่เหมือนดูช่างเครื่องกันไหม เหมือนหนึ่งคำแม่ค้าเหมือนกันนักเรียนนั่นเขานักบินนักเรียนได้ไหม โรงเรียนกับนักเรียน ได้นะคะนักร้อง แม่น้ำชาวนาโรงเรียนเครื่องนุ่งห่มเหมือนกันเลย ถามว่าช่างเครื่องกับเครื่องนุ่งห่มเอาเครื่องมาใช้เหมือนกันได้ไหม ได้ก็เกิดเป็นคำใหม่เหมือนกันถึงจะเป็นคำที่ มีคำว่าเครื่องเหมือนกันก็ตามนักกับเบนหมอฟันใจดีน้ำใจหัวหน้าได้กี่คำ13 คำน้อยกว่า1คำวันนี้เปลี่ยนนะคะสัปดาห์นี้กลุ่มที่2เขานำมาตลอดเลยเพิ่งจะมาวันนี้กลุ่มที่เท่าไหร่นำ กลุ่มที่1นำปรบมือดังๆให้กลุ่มที่1เลยค่ะ เดี๋ยวจะดูว่าสัปดาห์นี้ กลุ่มที่ยังคงจะนำอยู่หรือเปล่าหรือเปลี่ยนเป็นกลุ่มที่1แล้วระหว่าง ห้อง1ห้อง2ห้อง3นะคะ ตอนนี้กลุ่มที่2ก็ยังคงนำอยู่ใช่ไหม ใช่ไหมคะกี่ครั้งแล้ว ผ่านมากี่วันแล้วอันอังคารพุธนำไป2แต่ตอนนี้เปลี่ยนมากลุ่มที่1นำและเหลือกี่วันเนี่ย เหลือ2วันจะดูซิว่ากลุ่มที่1หรือกลุ่มที่2จะเป็นผู้นำในสัปดาห์นี้นะคะเอานักเรียนลองดู หมดหรือยังเนี่ยอุ้ยมีมากมายหัวหมอใจร้ายที่ดินโรงเรียนนักเรียนลองผสมกันสิ หัวหน้าหมอฟันช่างเครื่องใจดีแม่ค้าแม่น้ำเครื่องนุ่งห่มเครื่องเขียนได้ไหม ได้ชาวนาเครื่องมือเครื่องเขียนนักร้องนักเรียน เครื่องกับไฟได้ไหม เป็นเครื่องไฟได้ไหมคะได้เครื่องไฟเครื่องบินหน้ามือได้ไหม หน้ากับมือได้ไหมคะ มีหน้ามือก็มีหลังมือมีหลังมือก็มี เอ๊ะคุณครูทำถูกปะเนี่ย มีหลังมือก็มีหน้ามือผสมกันได้ตั้งมากมายนักเรียนจะเห็นว่าการผสมคำเนี่ยในการสื่อสารมีประโยชน์ไหมคะ มีเดี๋ยววันนี้คุณครูจะพานักเรียนไป ผสมคำนำไปใช้ นะคะจะเห็นว่า